เอ๊ะนี่คนสวย มองขนาดนี้เลยเหรอ ให้ไปส่งที่บ้านไหมจ๊ะ
จะไปส่งเหรอ <laughs> ไปเลย
อืม เออเออฮะ
โทษทีทำให้อดนอนโรงแรมต้องมานอนตรงนี้
เออ ยังไม่ครบปีเลยกลับมาเร็วแบบนี้อยากโดนเตะขาหักหรือไง
ผู้จัดการรับออเดอร์ให้ฉันต้องไปฆ่าประธานาธิบดีฟิลิปปินส์
นายไม่เคยสู้ฉันได้จะไปฆ่าประธานาธิบดียังไม่ทันประชิดตัวก็โดนยิงจนพรุนแล้ว
ฉันถึงอยากเลื่อนกำหนดแก้แค้น เพราะว่าปีหน้าจะมาไม่ได้
ก็ได้ อยากตายใช่ไหม ฉันจะสงเคราะห์ให้เองอีเฮ้ย อี เฮ้ยอี เฮ้ย เฮ้ย อี เฮ้ย
เมื่อก่อนเธอจะยั้งมือ ทำไมวันนี้ถึงโหดนัก
ก็นายอยากตายฉันก็เลยจะสงเคราะห์ให้ไง
ไม่จริงเธอไม่อยากให้ฉันตาย
ไม่หรอก ฉันจะฆ่านาย
ได้ ฉันไม่ไปแล้ว ฆ่าฉันเลย เธอไม่อยากให้ฉันตาย
ฉันทำได้อยู่แล้ว
เธอทำไม่ได้ เพราะเธอชอบฉันถึงได้โมโห เธอไม่อยากให้ฉันตาย
เปล่านะฉันไม่ได้ชอบนาย
ยาย มีอะไร อีกแล้วเหรอ
เจนนี่ฉันขอโทษฉันเคยบอกว่าจะรักนายแค่คนเดียว ฉันไม่รู้ว่าทำไมถึงรู้สึกแบบนั้นกับเขา
เขาคนนั้นคือใครเหรอ
ไม่เกี่ยวกับนาย เจนนี่ ฉันไม่ควรชอบคนอื่น ฉันไม่ควรทำแบบนั้น ทำไงดี บอกฉันหน่อยต้องทำยังไง
อันที่จริง
ฉันไม่ได้ถามนาย เจนนี่ ฉันจะรักนายแค่คนเดียว